มาพี่น้องมากินลาบหมูนำกัน ลาบหมู มีเครื่องในพร้อม แล้วก็พริก กะเหรี่ยง บักเขือคืน แล้วก็แตงจริง เผ็ดเผ็ดนะกันพี่น้องตัวเนี้ย อื้อหือเอา เอานี่ใหญ่นะพี่น้องนะ เอาในสุกแดงๆ อู้ยเป็นตาเผ็ดแท้ นี่ มาแล้ว มาพี่น้อง อืม อันนี้ตัวใหญ่ เครื่องหมูมีเครื่องในพร้อมพี่น้องใส่ตับพร้อมใส่ไส้อ่อนพร้อม มา มาแล้วมาแล้ว อืม ออกหูเลย เผ็ดแท้ บักเขือคืนพี่น้อง อืม อืม สุดๆนี่แตงจริง นะ อืม เนี่ย เผ็ดจนออกหู อืม แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องฮะ สุดยอด มาได้พี่น้องมากินด้วยกัน ลาบหมูใส่เครื่องในใส่ใส่ใส่ตับ กับมะเขือคืนกับแตงจริง และที่เด็ดคือพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง เผ็ดจนแสบหู สวัสดีครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อบ่อยแล้วพี่นะเผ็ดแห้ง